โหมดไม่ต้องไปปรับอะไรเลยครับ โหมดเดิม โหมดที่เป็นโหมดธรรมดาเลยเนี่ยนะครับนี่เครื่องคิดเลขที่ น่าจะถูกที่สุดแล้ว นะครับไม่ต้องไปโหมดอะไรทั้งสิ้นครับโหมดทั่วไปเลยนะครับโหมดคอมทั่วไปเลยนะครับโหมดคอมพิวทั่วไปเลยทีนี้ วิธีการคือเมื่อกี้ x คือ200ใช่ไหม y คือลบ 90.1 นะครับเราจะแปลงให้มันเป็น polar ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ เห็นตรงเครื่องหมายบวกไหม ดูเครื่องคิดเลขตัวเองครับมีไหมฮะ polar เครื่องหมายบวกเป็น polar เห็นไหมครับ เครื่องหมายลบเป็น rect เห็นไหมครับ ถ้าเรามี polar โทษทีเรามี x กับ y เมื่อกี้ นะครับมันเป็น rectangular เรามี x y เมื่อกี้เนาะ เราจะแปลงเป็น polar ครับ กดตัวนี้ครับ shift บวก โหมดมันจะขึ้นโพมาเห็นปะ เราใส่ครับ200คือ x y นะครับแต่ใส่คอมมาก่อนนะนี่คอมมาตัวนี้นะครับคอมมาอยู่นี่เห็นปะ คอมมาอยู่ตรงเครื่องหมายวงเล็บแต่ต้องกด shift ก่อน นะครับเห็นไหมกดคอมมา y คือลบ90ใช่ไหมจุดหนึ่ง วงเล็บปิดนะครับผมจะกดเท่ากับแล้วปึ้ง เห็นไหมครับ คุณตัวเลขไหม
เท่ากันเลย
R ที่เราได้คือ 219.4 ใช่ไหมครับโดยประมาณ มันคือขนาดถูกไหม ที่เราเอา x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วถอดรูทถูกไหมครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ เห็นไหมครับ เห็นเซต้าไหมที่โผล่มา ลองเลื่อนดูครับ
โอ้โห เดต้า
เห็นไหมครับ
มันทำทั้งหมดตั้งนานทำไม
เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวใช่ไหม กดแค่พิกัด x y สิ่งที่เราได้คือเราได้ขนาดและทิศทางออกมาครับ สังเกตไหมครับเซต้าติดลบ ความหมายก็คือ XL เนี่ยมันน้อยกว่า XC นะ ถูกไหมครับเซต้ามันเลยติดลบเป็นลบ24ย้ำอีกรอบนะครับโหมด polar นะครับโหมด polar ตัวนี้นี่อยู่นี่เครื่องหมายบวก เราลองย้อนดูไหม เราลองย้อนดูครับ 219.4 ใช่ไหมผมจะย้อนผมลองสมมุติผมมี polar ผมจะแปลงเป็น rectang ผมมีขนาดและทิศทางของเวกเตอร์นะครับเนี่ยผมจะแปลงเป็น rectang เมื่อกี้219ใช่ไหมครับจุด4คือ r ใช่ไหมแล้วผมก็ใส่คอมมาด้วยเซตาเซตาคือเท่าไหร่ลบ24ป่ะ จุด25มั้งผมคุ้นๆตัวเลขประมาณนี้ ผมก็แปลงกลับครับ สิ่งที่ผมได้อะไรมา ผมได้ x เมื่อกี้200ใช่ไหมครับแล้ว y ที่ผมได้ ก็คือลบ90นะครับจริงๆถ้าเครื่องคิดเลขที่เทพพอมันจะคิดพวกเชิงซ้อนได้นะครับ แต่ว่า นี่คือโหมดเริ่มต้นที่ผมว่ามันมีทุกเครื่องนะครับก็คือเราสามารถแปลงจาก ที่เป็น x y coordinate เนี่ยกลายไปเป็น เขาเรียกว่าขนาดและทิศทางหรือ Polar form ได้นะครับ โอเคนะ ไปลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าประโยชน์ตรงนี้มันไม่ได้จบแค่ที่เราเอามาคิดเรื่องของกระแสสลับนะ ประโยชน์ตรงนี้เราเอาไปใช้ กับการคิดขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ได้ เพียงแค่เราต้องจัดรูปมันนิดหน่อยครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเราดูเนี่ย วิธีมันน้อยนะ ไม่ต้องท่องสูตรเลยแค่เรารู้ว่า VL กับ VC มันอยู่ในแกน J บวก J กับลบ J เสร็จแล้วก็ตั้งเวกเตอร์ออกมา แล้วก็ให้อยู่ในรูปแบบของเวกเตอร์ที่เป็น x กับ y คุณจะเป็น i เป็น j ก็ได้ สุดท้ายแล้วเราค่อยเอาไปคิดแปลง ตัว x y ให้กลายไปเป็น r กับเซตา โอเคนะครับซึ่งสมการเบื้องหลังมันก็คือนั่นแหละครับขนาด r ก็คือต้องเอา x กำลังสองบวก y กำลังสองถอด root ขนาดของเซตาขนาดของ phi มันก็คือเอา y มาส่วน x อยู่ใน arctan โอเคไหม จบ